สวัสดีครับทุกท่านผมเชฟคิวโรพาสครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนมาพบกับผมในช่วงนี้ครับผมก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตให้กับทางสมาชิกได้รับชมและรับฟังกันเช่นเคยนะครับวันนี้เองผมมีเรื่องราวที่ดีๆนำมาบอกกล่าวกันเช่นเคยนะ3ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเป็นประเด็นของ BG ปทุมกับการท่าเรือนะครับซึ่งประเด็นนี้เองไม่ใช่ประเด็นในเรื่องของแท็กติกไม่ใช่ประเด็นของเรื่องโค้ชแต่เป็นประเด็นในเรื่องของคนดู นะครับที่เข้าไปดู ตอนที่ถ่ายทอดสดนะครับผ่านเพจของ BG ปทุมสูงถึง 143,000 คนในเวลาเดียวกัน ถือว่าเป็นมิติใหม่เป็นสถิติใหม่ นะครับในการรับชมผ่านแพลตฟอร์ม YouTube ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับ ประเด็นที่2ครับเป็นประเด็นของการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับปัญหาเดิมปัญหาเก่าก็ยังไม่จบไม่สิ้นจนฟีฟ่าเองจะต้องลงมาพูดถึงนะครับทีมชาติเวียดนามกับโค้ชปาร์คในเรื่องของการตัดสินใจ ให้ความร่วมมือกับชาติในร่วมกลุ่มเดียวกันคือกลุ่ม G นะครับประเด็นสุดท้ายประเด็นของญี่ปุ่นเป็นประเด็นของ เจลีกนะครับหลายคนถามเข้ามาบอกว่าโปรแกรมการแข่งขันจะเตะกันตอนไหนวันนี้3รถ3ชาติที่ผมเองจะมาปรุงให้รับชมและรับฟังกันนะครับเอาครับประเด็นแรกครับประเด็นของ BG ปทุมกับการท่าเรือในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องยอมรับว่าคู่นี้เองเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับของไทยลีกประจำวันที่16ประจำวันที่17นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่ ต่อจากคู่ของบุรีรัมย์ที่เจอกับทาง BG นะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของแท็กติกการเล่นยังไงก็ตามแต่ผมอยากจะพูดถึงในเรื่องของการรับชม ของแฟนบอลไทยที่ดูเหมือนว่าจะเข้าอกเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยถึงแม้ว่าจะไม่มีช่องฟรีทีวีเข้ามารองรับในช่วงนี้จะต้องถ่ายทอดสดผ่าน YouTube หรือว่า Facebook ก็ตาม แต่ยอดดูมหาศาลมากนะครับซึ่งมีการดูสดพร้อมกันทั้งหมด 143,000 คน นะครับผ่านช่อง YouTube ของ BG นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการเปิดโลกทัศน์อีกใบหนึ่งในเรื่องของการถ่ายทอดสดในทางฝั่งบ้านเราซึ่งผมเห็นยอดเยอะๆแบบนี้นะครับเคยเห็นอยู่ทางฝั่งของเวียดนามตอนที่พวกเขาเองนั้นนะครับดูการถ่ายทอดสดทีมชาติของพวกเขานะครับสูงถึง1ล้านนะครับ1ล้านคนนะดูพร้อมกันนะ1ล้านคนก็โหนะครับถือว่าเป็นมิติใหม่มากและไทยของเราการที่มีคนดูผ่าน YouTube เยอะขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการตลาดนะครับของแต่ละสโมสรที่จะ ทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองในอนาคตนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีแล้วบางสโมสรก็ยังไม่มีนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าชื่นชมมากแล้วก็ต้องชื่นชมแฟนบอลนะครับที่ให้ความสนใจไทยลีกของเรามากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่ามากถึงแม้ว่า สถานการณ์นะครับโควิดเองจะเข้ามาหยุดชะงักแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดความแรงไม่สามารถที่จะหยุดนะครับแฟนบอลไทยที่อยากจะดูไทยลีกของเราลดน้อยถอยลงไปเลย กลับกลายเป็นว่าให้ความสนใจมากขึ้นซึ่งไม่ใช่เพียงแค่นะครับแฟนบอลไทยแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่แฟนบอลอาเซียนครับแห่กันเข้ามาดูใน 143,000 คนนี้นะครับมีแฟนบอลอินโดมาเลเซียเวียดนาม นะครับดูเต็มกันไปหมดเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับแล้วก็เชื่อว่าคู่นี้เองเนี่ยสะเทือนอาเซียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าทุกประเทศสามารถรับชมได้ทั้งหมด ไม่ใช่แค่อาเซียนเราครับถ้าเกิดว่ามีการถ่ายทอดสดผ่าน YouTube นะครับต่างประเทศยุโรปสามารถดูได้หมดทั่วทั้งโลกนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีการปิดกั้นในเรื่องของการรับชมนะครับถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับของทาง สโมสรไทยและก็ไทยลีกของเรานะโอ้โหสุดมันสำหรับคู่นี้เองผมนั่งไลฟ์สดแล้วก็ พูดกันต่อยาวเลยหลังเกมนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูว่าผมไลฟ์สดอย่างไรเข้าไปดู EP ล่าสุดเลยนะครับ มีคนดูไม่เยอะครับประมาณร้อยกว่าๆนะครับไม่เยอะนะครับแต่ก็อยากจะแจกแก้วแจกของให้แก้วใบนี้นะครับที่ผมแจกไปให้นะคนที่โชคดีก็เข้าไปตอบกันใน Facebook เดี๋ยวผมจะส่งแก้วใบนี้ไปให้นะครับถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็ชื่นใจในเรื่องของโหทำไมคนดูเยอะขนาดนี้ในเพจ YouTube นะครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับไทยลีกของเรามาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกและเป็นก้าวที่สำคัญจริงๆในการรับชมผ่านทางแพลตฟอร์มใหม่ที่ไม่ใช่นะครับ จะพูดยังไงเจ้าของลิขสิทธิ์ที่จะเข้ามารับตรงนี้เองก็ยังไม่ทราบจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับเพราะว่าในค่ำคืนที่ผ่านมามีแต่คู่สนุกสนุกทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองทองก็แพ้ สมุทรปราการ ซิตี้นะครับไป 4-2 นะครับตราด นะครับทีมท้ายตารางคะแนนยิงครับแซงสุโขทัยไปได้นะครับ 4-2 อย่างมันเลยนะครับ BG ปทุมการท่าเรือ 2-1 นะครับแล้วก็อาจจะมีดราม่าท้ายเกมในเรื่องของลูกนั้นมีการจับแฮนด์บอลกันเกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้ท่าเรือนั้นนะครับก็ต้องเศร้ากันไปอีกหนึ่งนัดนะครับเพราะว่านัดนี้เองมาดีครับก็ต้องยอมรับว่าการท่าเรือมาดีในการบุกมาเยือนเจ้าถิ่นยิงนำก่อนด้วยนะครับสำหรับการท่าเรือแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็สู้นะครับบุญวาสนาของทาง BG ไม่ได้รวมถึงฝีไม้ฝีมือที่เจอกันในวันนี้ผมเชื่อว่าไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับแต่ความเฉียบขาดความเฉียบคมก็ยังคงอยู่ทางฝั่งของ BG เหมือนเดิมนะครับชื่นชมไทยลีกแล้วก็ชื่นชมจำนวนท่านผู้ชมที่เข้าไปดูกันเป็นแสนนะครับผมขนลุกเลยจริงๆนะครับมาในประเด็นที่2ครับเป็นประเด็นของ การคัดเลือกฟุตบอลโลก อย่างที่ผมบอกไปครับฟีฟ่าได้ลงมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเวียดนามเองไม่ยี่หลาไม่ตอบกลับไม่มีปฏิกิริยาแต่อย่างใดทั้งที่นะครับเพื่อนภายในกลุ่มนั้น นะครับเขาก็มีความยินดีกันที่อยากจะเลื่อนไปเตะกันในช่วงเดือนมิถุนา ซึ่งนะครับทางฟีฟ่าเองกำหนดให้เวียดนามนั้นนะครับในเรื่องนี้ว่าคุณจะต้องให้ความร่วมมือนะครับว่าคุณจะยอมหรือไม่ยอมนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย ไปกันหมดแล้วนะครับแต่คุณเองเนี่ยนะครับไม่ยอมแล้วก็ ขีดเส้นตายไว้เลยครับห้ามเกินวันที่15 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ได้มีการประชุมกันอย่างชัดเจนแล้วจากทางฝั่งของเวียดนามนะครับก็เห็นด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เองก็ยังไม่สรุปนะครับว่าใครจะได้เป็นเจ้าภาพแต่สื่อมาเลเซียเท่าที่ผมไปดู สื่ออินโดเวียดนามพูดไปในทิศทางเดียวกันคือ อาจจะได้ไปเตะกันอยู่ที่ ดูไบหรือว่าอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซึ่งเรื่องนี้จะได้รับการยืนยันกันอีกทีเขาระบุว่าวันที่ 19 จะรู้ว่าใครจะได้เป็นเจ้าภาพ ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับกลุ่ม G ของเรานี่เองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเวียดนามไม่ยอมครับ มาเลเซียก็ไม่ยอมที่จะให้ไทยเป็นไม่ยอมไม่เป็นไรก็รอให้ทางฟีฟ่านะครับลงมาตัดสินในเรื่องนี้ว่าจะให้ ใครได้เป็นเจ้าภาพแต่อีกเรื่องหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากก็คือเรื่องของ AFC Champions League นะครับที่ทาง BG กับทางการท่าเรือนั้นขอเป็นเจ้าภาพซึ่งเรื่องนี้เองจะทราบภายในวันที่ 22 กุมภาพันธ์เช่นกันนะครับก็ไล่ๆกันนะระหว่างการคัดเลือกฟุตบอลโลกที่จะได้เป็นเจ้าภาพนะครับ สมมุตินะถ้าเกิดว่าเราได้เป็นจริงๆ โอกาสที่เราจะได้ ทั้ง2ทัวร์นาเมนต์เลยก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าจะได้เตะกันที่เดียวจบไปเลยนะครับจัดครั้งเดียวจบเลยสำหรับฝั่งไทยนะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้เป็นหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้นะครับถ้าได้เป็นจริงก็เป็นเรื่องที่ดีและอนาคตเองเราจะเป็นเบอร์หนึ่งยืนในเรื่องของการจัดการการแข่งขันในระดับ ทัวร์นาเมนต์ major ใหญ่ๆเลยและมีโอกาสที่จะขอตัวเป็นเจ้าภาพนะครับในทัวร์นาเมนต์ยักษ์ใหญ่ได้อีกด้วยอย่างเช่นฟุตบอลโลกอย่างที่เราเคยจะเสนอไป ก่อนหน้านั้นของทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฟีฟ่าเองจะต้องมาขีดเส้นตายให้กับทีมชาติเวียดนามในเรื่องของการให้คำตอบในวันที่ 15 นี้นะครับก็ไม่รู้ว่าแกขัดแข้งขัดขาไปเรื่อยนะครับก็โค้ชปาร์คเองล่าสุดนี้ก็บอกว่าจะออกมาเปลี่ยนแผนนะครับปล่อยข่าวลือออกมานะครับให้กับทางฝั่งมาเลให้ไขว้เขวเล่นไปซะงั้นนะครับไม่รู้ว่าแกว่างอะไรหรือเปล่าสำหรับช่วงนี้นะครับโค้ชปาร์คเองทำทุกฝีทางครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นว่าเขาเองเนี่ยมีโอกาสที่จะผ่านไปเล่นในรอบ 3 สร้างประวัติศาสตร์ต่อเนื่องให้กับทีมชาติเวียดนามไป ถ้าเขาทำได้โค้ชปาร์คก็คงจะถูกยกไปบนหิ้ง อีกครั้งหนึ่งตอนนี้อยู่บนหิ้งแล้วนะครับคงจะซ้อนหิ้งขึ้นอีก <laughs> สำหรับโค้ชปาร์คเองก็ถือว่าเป็นโค้ชที่มีฝีไม้ฝีมือดีมากๆนะครับอีกหนึ่งคนที่ผมเองก็ชื่นชมในฝีมือของโค้ชปาร์คนะครับ ถือว่า เป็นสไตล์ของโค้ชนะครับ เป็นเก๋าๆกวนๆนะครับต่างกันค่อนข้างเยอะกับโค้ชอากิระนิชิโนะของเรานะครับซึ่งเห็นไทยลีกเล่นกันแบบนี้แล้วเนี่ย ผมก็ชื่นใจนะในเรื่องของทีมชาติผมเชื่อว่านักเตะทีมชาติไทยของเรานะครับถ้าได้ไปเล่นในฟุตบอลโลกไปด้วยคุณภาพจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าโค้ชสรรหานักเตะที่เป็นปัจจุบันจริงๆได้ไปเล่นในการคัดเลือกฟุตบอลโลก นะครับไทยลีกของเราแข็งแกร่งขนาดนี้ ผมเชื่อมั่นในฝีมือของโค้ชอากิระนิชิโนะและที่สำคัญทรัพยากรนะครับนักเตะทีมชาติจะเยอะขึ้น เพราะว่าผมเชื่อว่านักเตะหน้าใหม่ๆฝีเท้าดีๆโผล่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดทั้งสโมสรใหญ่แล้วก็สโมสรเล็กนะครับในยุคของโค้ชอากิระนิชิโนะไม่ได้เลือกนะครับว่านักเตะจะ ดังจะไม่ดังถ้าคุณโชว์ฟอร์มดีทำผลงานดีกับทีมคุณก็มีโอกาสติดทีมชาติได้นะครับนี่คือยุคที่เป็นยุคทองของนักเตะที่อยากจะติดทีมชาติจริงๆก็พัฒนาฝีมือตัวเองแล้วก็ดันผลักดันให้จริงๆมันจะทำให้ทีมชาติไทยของเราแข็งแกร่งอย่างแน่นอนนะครับเรื่องราวสุดท้ายครับเป็นเรื่องราวของเจลีกนะครับหลายคนถามเข้ามาบอกพี่เชฟโปรแกรมของเจลีกจะเตะกันวันไหนนะครับ ผมได้บอกกล่าวไปทางไลฟ์สดแล้วครั้งหนึ่งก็บอกกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเจลีกจะเตะกันในวันที่ 27 นะครับอย่างเป็นทางการนะครับคือนัดแรกเลยวันที่ 27 นะครับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรสโมสรของเจชนาธิปสงกระสินเนี่ย จะลงเตะนะครับ กับทางสโมสรโยโกฮาม่า FC นะครับส่วนสโมสร โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับเจอศึกหนักหน่อยนะครับไปเจอกับทางคาวาซากิฟอนตาเล่ที่เพิ่งอุ่นเครื่องนะครับเอาชนะ คอนซะไป 14-3 นะครับแม่นะครับหวยเกือบออกเลขตัวนี้ <laughs> นะครับโอ้โหนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเอาไปแทงหวยกันแน่เลยนะครับ 14-3 นะครับแต่ออกมาเนี่ยโอ้โหนะครับ 03 ใช่ไหมแล้วก็ข้างล่างเองอ่ะ39 นะครับ นะก็เกือบแล้วนะครับก็ถือว่า เป็นอีกครั้งหนึ่งของคอนซะเองนะครับที่เปิดลีกมาแล้วเจอทีมที่มีโอกาสที่จะเอาชนะได้ตั้งแต่นัดแรกแต่ก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับโยโกฮาม่า FC เองเขาก็พัฒนาทีมค่อนข้างได้ดีเลยทีเดียวนะครับเป็นทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นเล่นขึ้นมาเจลีกในฤดูกาลก่อนนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวสำหรับโยโกฮาม่า FC นะครับฤดูกาลก่อนไม่มีการตกชั้นนะครับดูเหมือนว่าทุกทีมเองก็ใช้โอกาสตรงนั้น ทดลองทดสอบนักเตะของตัวเอง คอนซะฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักมากๆถ้าดูจากขุมกำลังการเสริมทัพแล้วนะครับเป็นรอง ทีมใหญ่ๆค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าทีมยักษ์ใหญ่เองเสริมนักเตะตัวต่างชาติเนี่ยครบครันในตำแหน่งของเกมรับและก็กองหน้าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับเจลีกก็ไม่ต่างกันกับบ้านเราก็คือจะเสริมเซนเตอร์กับเสริมกองหน้าเป็นหลักกองกลางใช้นักเตะญี่ปุ่นส่วนใหญ่รวมถึงนักเตะโควต้าอาเซียนเหมือนน้องเจชนาธิปนะครับ มีน้องอุ้มนะครับที่ไปแล้วเนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของวิงแบ็กทางด้านฝั่งซ้ายนะครับถ้าจะพูดถึงโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะน้องอุ้มโชว์ฟอร์มได้ดีมากล่าสุดนี้สื่อมาเลเซียนะครับพูดถึงน้องอุ้มด้วยในเรื่องของน้องอุ้มเองนะครับไปมีชื่อไปติดอยู่ใน IFF นะครับ HS นะครับในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ นะครับของวงการฟุตบอลเป็นสถิตินะครับ ระหว่างประเทศที่มีการจดบันทึกชื่อไว้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักเตะเอเชียสื่อมาเลเซียเองหยิบยกน้องอุ้มนะครับไปเป็นแรงบันดาลใจพูดถึงน้องอุ้มค่อนข้างดีเลยทีเดียวกับผลงานที่เคยทำเอาไว้ในศึก AFC Champions League นะครับที่ผ่านๆมาตั้งแต่ปีนู่นเลย2015 2016 ไล่มานู่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะไทยที่จุดประกายเป็นต้นแบบที่ดีของนักเตะไทยของเรานะครับก็เหลืออยู่เพียงแค่2คนในเจลีกก็คือน้องเจชนาธิปสงกสินกับน้องอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับแล้วก็มีข่าวลือว่านักเตะไทยจะไปอีกครั้งก็ในช่วงเดือนกรกฎาคมก็ตามกันอีกทีว่าจะเป็นใครนะครับจะเป็นคนหน้าเก่าที่มีข่าวคราวอยู่แล้วหรือไม่หรืออาจจะเป็น นักเตะใหม่พลิกโผนะครับ ไปนะครับทั้งเจลีกแล้วก็เคลีกด้วยที่มีข่าวพัวพันอยู่ตอนนี้มี2ชาตินะครับที่นักเตะไทยของเราจะเดินทางไปแต่ต้องรอการยืนยันแล้วก็ต้องรอความเคลื่อนไหวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปขนลุกไม่หายกับ 100,000 คนที่ดูสดพร้อมกันนะครับของทาง YouTube ของ BG ปทุมขอให้เป็น 100,000 ไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้เพิ่มเป็น1 ล้านไปเรื่อยๆครับสำหรับทุกสโมสรที่นะครับจะมีแฟนฟุตบอลไทยได้รับชมกันเนาะนะครับก็ขออวยพรนะครับให้ทุกสโมสรนั้นมีคนดูเยอะๆแบบนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ